สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสี่สองนะครับ รุ่นย้อนยุคนะครับผม รุ่นนี้นะครับเนื้อดีมากนะครับแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับ องค์นี้มีกล่องเดิมพร้อมเลยนะครับเป็นกล่องผ้าไหมอย่างดีนะครับข้างในบุด้วยสักหลาดสีน้ำเงินนะครับ กล่องดีจริงๆนะครับรุ่นนี้แล้วก็ผ้าสวยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับรุ่นย้อนยุคเนื้อว่านพิมพ์พระรอด พิมพ์ด้วยตัวหนังสือสีทองนะครับ ด้านในนะครับก็เหมือนกันนะครับผมหลวงพ่อทวดย้อนยุควัดช้างให้นะครับสิบหกตุลาคมพศ สองห้าสี่สองนะครับรุ่นนี้นะครับเอ่อเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าทันท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับผมในสายหลวงพ่อทวดยุคกลางนะครับ สำหรับรุ่นย้อนยุคนี้นะครับผม ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ มีในสารบบวัดช้างให้อย่างแน่นอนชัดเจนนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ นี้กล่องนะครับ เก็บไปก่อนครับเก็บกล่องไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันที่พระนะครับองค์นี้นี่ผมไปเลี่ยมเงินมาให้แล้วนะครับ เลี่ยมมานะครับพันกว่าบาทเกือบเกือบสองพันนะครับ เป็นพิมพ์พระรอด ส่องนี้ยังเก้าเจ็ดเลยนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถอดพิมพ์นะครับมาจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกวัดช้างให้ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับนำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับแล้วที่เนื้อหานะครับจัดจ้านขนาดนี้นะครับเพราะว่าใช้นะครับผงว่านเก่านะครับที่แตกหักนะครับพระที่แตกหักของวัดช้างให้ปีเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับ มาผสมนะครับเป็นมวลสารหลักของพระรุ่นนี้จึงทำให้พิมพ์และเนื้อนะครับ มีความจัดจ้านนะครับแล้วก็หน้าตาโบราณแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับ จะได้อารมณ์เดียวกับปีเก้าเจ็ดเลยนะครับผม เลี่ยมเงินอย่างดีนะครับ งานแกะมือนะครับผมเป็นงานเดียวกับงานทองที่ผมไปเลี่ยมมานะครับ เป็นงานเดียวนะครับงานเดียวกันเลยนะครับผมเป็นช่างคนเดียวกันนะครับ งานเนี้ยบ ไม่ต้องห่วงนะครับ หนาแข็งแรงนะครับเงินเปอร์เซ็นต์สูง ไม่ได้ทำแบบมั่วๆลวกๆมา เพื่อขายนะครับแบบอย่างเดียวนะครับผม อันนี้คือเน้นคุณภาพให้ด้วยนะครับ บางทีเราไปซื้อตลับแบบตลับเงินตลาดนัดถูกๆก็ได้นะครับสามร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเป็นโลหะผสมเยอะๆแบบนั้นนะครับได้นะครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับผมยังไม่ใช่นะครับต้องแบบ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินนะครับก็ต้องเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเราเล่นของดีกันนิดนึงนะครับแล้วก็ งานแกะมืองานฝีมือนะครับหัวสิง หนาๆสวยๆห่วงใหญ่ๆ ข้างลายพญานาค นะครับผม งานเราจะเล่นแบบดีๆนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับด้านหลัง ก็เป็นพิมพ์พระรอดนะครับวัดช้างให้อาจารย์นองปลุกเสกรุ่นย้อนยุคนะครับรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับ สร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับรุ่นนี้ เนื้อจัดมากนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น หน้าตาคมชัดสุดได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์โบราณนั่นเองนะครับผม ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่เขาจะมีฝังโค้ดเนื้อเงินนะครับแล้วก็มี การตอกหมายเลขกำกับด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับ องค์นี้เลขอะไรเอ่ย ห้าสามเจ็ดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับปีพศสองห้าสี่สองโค้ดเป็นเงินนะครับ เงินแท้นะครับไม่ใช่กระไหลเงิน แล้วดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดนะครับจัดแบบเก้าเจ็ดเลยนะครับเพราะว่า ผสมเยอะมากนะครับเนื้อจะแห้งกิ๊กเลยนะครับนี่ ผสมเยอะจริงนะครับ เนื้อดีนะครับพิมพ์เขาก็จะแบบนี้แหละนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระรอดแบบหน้าโบราณโบราณนะครับ ซูมได้เท่านี้นะครับแต่ว่า เป็นพระนอนกล่องอยู่แล้วนะครับสวยเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้งานผมก็ไปเลี่ยมแต่งตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมลุยนะครับผม พร้อมลุยพร้อมลุยนะครับ แขวนได้แบบสวยๆสบายใจเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ผมก็ลงไปองค์หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวพิมพ์พระรอดนี่ก็จะตามลงไปนะครับผม ก็นะครับเนี่ยสำหรับ พิมพ์พระรอดองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินพร้อมกล่องเดิม องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจโทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับมีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ สัตตะโลหะปีสี่หนึ่งนะครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น นี่จะเป็นวัดช้างให้ปีสี่สองนะครับ เนื้อเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น